สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิรินทราปัญญาไส จะมานำเสนอ เมตาเวิร์สเรื่องสต็อกสินค้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมวดครีมต่างๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นคอเซ่ยาลดน้ำหนักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเดลล่ายาลดน้ำหนักเหมือนกันค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นบูสเตอร์นะคะ ครีมลดรอยแผลเป็นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอมี่นะคะ เซรั่มบำรุงผิวค่ะ อันนี้ก็จะออร่าไว้นะคะ ก็จะเป็นครีมทากันแดดนะคะ อันนี้เป็นไลท์ไว้ค่ะ ครีมทาก่อนนอนหลังอาบน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมวดครีมต่างๆนะคะ อันนี้เป็นชุดครีมเมจิกไวท์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นครีมซองนะคะ พกพาง่ายค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สินค้าสั่งได้ที่ไหนครับ
สินค้าสั่งได้ที่ เฟซบุ๊ก นะคะ มีหมีค่ะ